We are undefeatable!
Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม BSP วันนี้เรากลับมาอยู่เกม Marvel Rivals กันอีกแล้วนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในช่วงลองเล่นทุกตัวละครนะครับ โดยที่ตัวละครวันนี้เนี่ยก็คือตัวละครของ Mantis หรือว่า ยัยตั๊กแตนแห่งทีม Guardians of the Galaxy หรือว่าทีมผู้พิทักษ์จักรวาลนี่เองนะครับ ก็ตัวละครนี้เนี่ย เอาผมเอาจาก MCU นะคือตัวละครนี้แสดงโดยคุณ Pom Klementieff แล้วจะอ่านนะครับ ก็เป็นตัวละครที่โผล่มาใน Guardians ภาค 2 ก็คือเป็น ตัวละครที่มาอยู่กับอีโก้นะบนดาวของอีโก้นั่นแหละ แล้วก็ ทำการต่อสู้ช่วยพวกปีเตอร์ในการสู้กับอีโก้จนได้มาอยู่ในทีมผู้พิทักษ์จักรวาลนะครับก็เป็นตัวตึงที่ทำให้ธานอสเนี่ย หลับได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่า Mantis เนี่ย <laughs> ผมลืมชื่อเลย Mantis เนี่ยมี skill การเล่นหรือว่าวิธีการเล่นอะไรกันบ้างก็ไปดูพร้อมกันได้เลยไปโอเคมาตัวละคร Mantis เนี่ยเป็นตัวละครสาย support นะครับก็เป็นตัว support ที่ โดดเด่นก็คือการ heal นี่เองโดยที่เดี๋ยวเรามาดูนะว่าตัว Mantis เนี่ยมี skill อะไรบ้างโดยที่ตีธรรมดา Mantis คืออะไรเอ่ย กระสุนพลังงานชีวิตยิงพลังงานออกไปและรับลูกแก้วแห่งชีวิตคืนหลังจากทำ critical นี่เหรอ
Mantis strikes. Double kill!
ทำ critical
That's three!
มันคือ passive ป่ะ อ่ะไม่ใช่ มันคือตีปกตินั่นแหละ ลูกแก้วแห่งชีวิตคืออันไหน ลูกแก้ว อ๋อ โอเค คือ E เหรอ โอเค เรามาดูที่ติดตัวนะหรือ passive ของ Mantis Mantis เนี่ยมี passive ก็คือธรรมชาติเกื้อหนุน ได้รับ boost ความเร็วเคลื่อนที่เมื่อไม่ได้รับบาดเจ็บ และ buff heal พลังชีวิตต่อเนื่องเมื่อใช้ลูกแก้วแห่งชีวิตอ๋อตัว Mantis จะทำการวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เห็นไหมนี่ ถ้าเราโดนยิงใช่ปะ โดนยิงปุ๊บเราจะวิ่งปกตินะครับแต่ถ้าเราไม่ได้โดนยิงหรือว่าไม่ได้บาดเจ็บเนี่ย
I am wounded. Who will help?
Mantis จะทำการ วิ่งแบบ
Our enemies are here.
high speed นะครับ ก็วิ่งเร็วเหมือนกัน โอเค ก็มาที่ skill คลิกขวาคืออะไร คลิกขวา Mantis คือบุปผาเยียวยา ใช้ลูกแก้วแห่งชีวิตเพื่อมอบการฟื้นพลังชีวิตต่อเนื่องให้พันธมิตร โบะ
Help is here. I feel bad for you.
อ๋องี้ป่ะ แล้วถ้าเรายิง critical เราจะได้คืนเงี้ยเหรอ เนี่ย ถ้าสมมติผมปาไปแล้วผมยิง critical อ๋อ โอ้โห เข้าใจแล้ว แต่ตัว critical มันทำยากอะดิ Mantis มันเล็งหัวยากอะดิประเด็น
Mantis strikes.
<laughs> โอเคมา skill shift อันนี้เป็น skill ที่ Mantis ควรมีนะ ก็คือการที่สปอร์หลับ Mantis นั้น <coughs> ทำการขว้างสปอร์หรือว่าลูกกลมๆเนี่ยใส่ศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยทำการหลับได้นะครับ นี่
Ease down.
เห็นป่ะ Mantis จะทำการหลับนะครับ โดยที่การหลับเนี่ยมันมีระยะการหลับด้วยป่ะ รู้สึกเหมือนมีเลย ให้มันยืนใกล้ๆกันได้ไหม
Down.
ผมขอลองดูดิ
Hostile ahead. Let me help. You look tired.
อ๋อ มันจะเลือกหลับคนใดคนหนึ่งเหรอ ใช่ป่ะ ต้องลอง
You look tired.
ใช่ มันจะเรื่องหลับคนใดคนหนึ่งนะครับ นี่ โอเค ผมรู้ละ <coughs> มา ส่วนของ skill E คือ skill อะไร skill E คือการใช้แรงบันดาลใจแด่สหายใช้ลูกแก้วแห่งชีวิตเพื่อมอบ boost damage ให้กับพันธมิตร โอเค คลิกขวาคือ heal คลิกซ้ายคือ เอ้ย คลิกขวาคือ heal E คือ boost damage
Feel better, fight better.
โอเค boost damage boost damage อ๋อ โอเค มันจะ boost งี้นี่เอง เข้าใจละ โอเคมา skill ต่อไปคือ skill F คืออะไรเอ่ย ธรรมชาติพิโรธใช้ลูกแก้วแห่งชีวิตเพื่อมอบ boost damage ให้กับตนเอง
This is natural anger.
ตูม
Our enemies are here.
โอ้โห แรงเกิน แรงเกิน
Double KO! My anger is purged. Ah, that's three!
คือแมนทิสถ้าใครเล่น แม่นๆหัวหน่อยนะผมบอกเลยว่า
Don't come back.
แมนทิสเนี่ยยืนได้ทั้งวันเลยนะครับเนี่ยแบบมันยืนได้ทั้งวันจริงนะ
Wow, 4 in a row! Let me help. 5! That's amazing!
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
6 in a row!
เนี่ยเห็นป่ะ
Way to
คือโกงโคตรๆอะถ้าเล่นเป็นนะ
go! Unbelievable! 3 times as proud.
โอเค ผมรู้สึกว่าแมนทิสมันมี skill heal ตัวเองป่ะ ไม่มีเลยเหรอ มันไม่ heal ตัวเองเหรออ๋อ
Oh,
เราใส่ boost ให้เพื่อนป่ะ
I need assistance.
เนี่ย พอ boost ให้เพื่อนเราก็ heal ตัวเองด้วยนะครับ อย่างเจ๋ง
Help is here.
โอเค ผมเข้าใจแล้ว คือเราต้องทำการช่วยยิงให้มัน critical บ่อยๆนะ แล้วก็ทำการเขวี้ยงลูกแก้วให้เพื่อน ไม่ว่าจะเป็น damage หรือ boost เอ้ย boost หรือว่าเป็น heal ต้องพยายามเขวี้ยงให้เพื่อนบ่อยๆนะครับ โอเคมา ส่วนของ ultimate เนี่ย ultimate Mantis มีคืออะไร ฟื้นคืนพลังชีวิต ปล่อยพลังงานออกไปรอบตัวขณะที่เธอเคลื่อนที่
Our enemies are here.
มอบการฟื้นพลังชีวิตต่อเนื่องและ boost ความเร็วเคลื่อนที่ให้พันธมิตรโดยรอบๆ พลังฟื้นฟูจะเกิดมาจะถูกแปลงเป็นโบนัสพลังชีวิต โอเค ถ้า อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
We are undefeatable!
เฮ้ยเฮ้ยเกินไป อ๋อ heal แบบไอ้นี่เหรอ วิ่งได้เหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ โอเค หมดแล้วเนาะ
Let me help.
ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill team up กันเลยดีกว่า team up ของ Mantis เนี่ยก็น่าจะเหมือนกับของ Adam Warlock นะแต่ว่าเป็นในส่วนของการเขาเรียกอะไรอะเกิดใหม่ต้องใช้ตัวละครเรานะครับ นี่ปึ๊บ
I am wounded.
ปึ๊บ ปึ๊บ
Who will help?
<coughs> ยิงมาแล้วเจ้าหุ่นยนต์แหวเราทำการเกิดได้เหมือนกับ Adam Warlock โดยมีระยะเวลาประมาณ 15 วิเลยนะครับนี่ เกิดตรงไหนก็ได้นะบินแบบเกิดก็ได้นี่เห็นไหมตูม
My spirit still lingers on this plane.
ก็มันจะบอกว่านะ วิญญาณแห่งธรรมชาติใช่ไหมอดัมวอร์ล็อกเสริมพลังให้กับการกำเนิดใหม่ของ Star-Lord และ Mantis ทำให้พวกเขาได้รับพลังการคืนชีพจากรังดักแด้ อันนี้คือ 2 ตัวละครที่ได้รับแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมกรูทถึงไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็อยู่ในทีมผู้พิทักษ์จักรวาลเหมือนกัน <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเล่น
Our enemies are here.
gameplay ผมเลยดีกว่าว่า gameplay ผมเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงหรือว่าผมจะได้ฮิวเพื่อน หรือว่าผมจะได้ไปไล่ฆ่าศัตรูหรือเปล่าก็ไปดูพร้อมกันได้เลยไปโอเค เรามาดูในส่วนของ Mantis ที่ว่า Mantis เนี่ยจะเล่นยังไงก็มาดูกันดีกว่า ผมยังสงสัยกับ skill ปาลูกแก้วเลยว่ามันปาไงวะ ปาแล้วต้องยิงให้ได้ critical ใช่ไหม แล้วตัวละครอย่างนี้เนี่ยต้องยิง critical โคตรยาก อ๋อมือมันเท่ Mantis เยตั๊กแตน
Life energy is my eternal guide
แล้ว ทำการปาพวกนี้ให้กับตัว
and the source of my powers.
boost damage บ่อยๆนะ ครับอย่างไอรอนแมนเนี่ยมันจะทำการปาแบบ
Asgard has been invaded yet again.
Focus on the battle.
ปาให้ใครวะนะ
Combat capabilities?
30 seconds before you attack. Get ready.
เฮ้ย เกินไปพี่ชาย
Hey, how's the shield holding, Cap? I'm working on a shapeable proton matrix that'll really...
That's great, but
ไอ
English, please.
Do you truly believe you can stop my grand scheme?
Solid white.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
ไปกัปตันอเมริกา
Help get that vehicle to its destination.
World.
Hey, check out that amazing tree, Tippy. But,
ฮิวโคตรยากอ่ะมันเป็นตัวเดียว
watch out for Ratatoskr.
อ่ะผมไม่สามารถฮิวมัน
Let me help.
That's the boost I needed.
ได้อ่ะ
My animal pals are way cuter, Namor.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Help, friends.
เนี่ยมันจะฮิวไม่ได้เห็นปะ
Take that, you villain!
Captain America,
มันต้องมีฮิว2 ตัวจริงๆมันฮิวไม่ได้หรอก
calling for medical assistance.
Help is here. You're halfway there. Keep going. Fight alone.
มันต้องมีอดัมวอลล็อกอีกตัวนะให้ผม เดา
Invaders from the deep.
Poor creatures.
มันต้องเป็นอดัมเอ้ยวิ่งไปไหน กัปตันกับนี่ก่อน
They served a cruel king.
This spot is worth money.
That put a spring in my step?
I'm a soldier. This is
You look tired.
Taking out Star-Lord was satisfying.
We've got our mission. On to the world tree. I want eyes on this location.
Chin up.
I want eyes on this location.
Almost there.
เออรู้ แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
Don't turn back now.
โอเคผมบูทให้กัปตันดีกว่าให้มันกระทืบเล่น
It pleases me to be helpful.
จงหลับ
The vehicle reached a checkpoint.
ไปกัปตันช่วยด้วย
Keep up the momentum.
Captain America,
ผมรู้แล้วกัปตันอเมริกา
calling for medical assistance.
ผมก็ต้องการให้คุณช่วยเหมือนกัน
Hostiles up front.
Help is here.
2, 1, blast off!
You needed some help, didn't you?
Stay down.
เฮ้ย นี่ไง
Mantis strikes.
โดน โอเคกัปตันช่วยมั้งนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังจะตายเลยด้วย
Direct hit.
Shake it up.
I'm going after them.
เฮ้ยทำไมมัน ตานี้มันเล่นง่ายวะ
We've got an Asgardian weapon to deliver.
ขนาดเป็นฮิวตัวเดียวนะ
Let's get those goats going.
อ้าวตายเลย
I want eyes on this location.
ไม่เป็นไรเรามีกัปตันอเมริกา ตูดแห่งอเมริกาอุ้ย
We are undefeatable!
ไปไป วิ่งไปวิ่งไป
Oh, I love
ไม่เอ้ยหลับไม่ทัน Punisher
We can really let
เรามี Punisher
Focus on the battle.
loose here.
โอเคผมให้ Punisher ไปเก็บดีกว่า
Halfway there. Keep going.
เพราะว่า Punisher เนี่ยมันยิงเป็นเส้นตรงนะครับมันจะยิงสไปเดอร์แมนได้ง่ายกว่า
Curious.
โอ้ใจเย็น
I don't think that's the welcoming committee.
You don't have to fight alone.
โอเคไอ้สไปเดอร์แมนตายเฮ้ย
We can really let loose here.
Ah, that's better.
I need medical support.
Need some repairs?
I am ready to put on a show.
มันฮิวยาก อะ
Help is here.
เราไม่ได้ยิง critical มันฮิวยากแต่ว่าฮิว Mantis เนี่ยมันขึ้นไวอยู่นะมันไม่ต้องห่วง
That's the boost I needed.
ไอ้ แต้มฮิวอะมันขึ้นไว มากเห็นปะ
Let's shave that tree.
ผมฮิวกัปตันยังได้เลย เออ หนี หนีทุกคนหนี
I need a medic.
You look tired.
โอเคผมให้กัปตันอเมริกากระทืบละ
Coming through.
Thanks Captain
There's one on there, probably more.
New perspective.
I'm Moon Knight, I think.
เอ้ากดผิด
Focus on the battle. Get that vehicle moving again! You don't have to fight alone.
อุ้ยแรงมากโอ้โหแรงมากโคตรแรงเอื้อผมก็ด้วย
You need not.
Clipped your wings.
โอ้ดีฮะไอ
New perspective.
ไซล็อก ไปล้วงหลังให้ตายหมดเลย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก
I need medical support.
I'm ready to heal.
I'm good to go.
Feel better, fight better.
ไปไม่ได้อะไปไม่ได้ไปไม่ได้
Ah, that's better.
ไปไม่ได้
I'm hunkering down.
จง หลับ
You needed some help, didn't you?
We need forward progress
ผมต้องให้สไปเดอร์แมนมันหลับให้ได้อะ
now.
Help is here.
โอ้ยโอ้ยอะไร
We are undefeatable!
อะไรจ๊ะ
Two's better than
ไปเลยกัปตันอเมริกา
Almost there.
ผม เชื่อใจคุณ
Don't turn back now!
Khonshu is my shield. I've spotted them. Hostile forces incoming.
Don't mess with the Amazing Spider-Man!
เฮ้ยโอพี่ชายเข้ามากด ulti
Don't mess with the Amazing Spider-Man!
สไปเดอร์แมนมันก็ต้องเล่นอย่างเงี้ยแหละแบบโดดเข้ามาแล้วก็ออกไป
A guardian never gives up. Shake it up!
We need forward progress, now!
โอเคเราไม่ได้damage แต่ ว่าเราวิ่งเร็วมาก
Don't let this vehicle stop moving.
ผมต้องวิ่งไปหาไอรอนแมนแล้วก็ไซล็อก ไซล็อกไซล็อกไซล็อกไซ
I'll be shipshape in no time.
ล็อกอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนกัปตันอยู่ ไหน
Get that vehicle moving again!
มันเลือดทำไมมันลดวะตอนแรกเลือดมันก็เต็มไม่ใช่เหรอ
I want eyes on this location.
มันเป็นสีเหลืองได้ไง
You needed some help. Feel better, fight better.
ผมงงจริงๆ
Direct hit.
เฮ้ยเฮ้ย
さようなら。
You betrayed my... New perspective. It pleases me to be helpful.
ฮิวคนเดียวก็น่ากลัวอย่างเงี้ยแหละ
Help is here.
<sighs> Battlefield ready again. Don't let this vehicle stop moving.
My blade seems sharper.
โอ้ดู headshot นะ ไปกัปตัน
I'm going after them.
ผมเชื่อใจในตัวคุณ กัปตันอเมริกา
Yggdrasil needs us. Asgard needs us.
โอ้ shit
Situation
Help!
ไปน้องตายซะ ตายซะ
Face my crows.
I am the god.
เฮ้ยในประเด็นคือเฮล่าไม่ตายด้วยเหรอ
Mantis has returned.
ปกติเฮล่ามันโดน headshot กันมันต้องตายดิ
Feel better, fight better.
I'm good to go. Step lively, or Loki's gonna have all the Chronovium he wants.
You look tired. We are undefeatable!
Together to victory! Hostile forces incoming.
Focus on the battle.
I'm going after them.
You needed some help, didn't you?
I hope Friday got that on.
Sayonara.
Almost to the magic.
เฮ้ยช่วยด้วย ใครก็ได้
It pleases me to be helpful.
ไม่ได้อะไซล็อกมันยากเกินไปอะ
Life energy brings me back. Only 60 seconds left.
Pulse charge! Fire!
Did that hurt?
That's what happens when you pick a fight with...
Help is here.
I'm good to go.
I am ready to put on a show. Take a nap.
ฮัลโหลเทล่าอยู่ข้างหลังไม่เห็นนะ
Make them bogeys incoming. Forward progress now.
Step aside.
Let's save that tree. Ride. Time to do some.
Down to 30 seconds. I am wounded.
Step it up. Time's short.
My life energy flows stronger.
ไปดีกว่า
I like the cold.
Time to drain.
It pleases me to be helpful. The final 10 seconds! This area makes me nervous.
Hey, behind us.
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
That's better. Mind your
<laughs> You're amazing. I wish I could do what you do.
โอเคผมว่าเราดันได้นะเพราะว่าเรามีตัวฮิวอีกตัวละเป็นชื่ออะไรวะลูน่า
We won't stop. I suck.
หลับซะกัปตัน โอเคตายกัปตันไปไหนวะน่ะมานี่ดิกลับมานี่
Chin up.
That's the boost I needed.
That's the boost I needed.
Don't let this
ผมว่าเราไปได้เรื่อยๆนะถ้าเรายืนกันอย่างเงี้ย เว้นแต่ว่ามันจะมีตัวแบบ
That's
ฮิวใส่ล็อกไงวะ
Don't let anything stand in your way. I need assist. Listen to my soul sonata. We are undefeatable. I am healed.
หลับปะ
Feel better. Fight better.
โอ้ชิตเราตายกันหมดแน่
At least you are truly
Only 60 seconds left.
มันเปิดตีไป2ตัวแล้วเราเหลือ50วิน่าจะทันอยู่มั้ง
Welcome to the Dark Force Dimension.
I'm doing this my way.
โอเคPunisher อย่าเพิ่งตาย
This is your
ตายกันหมดเลย ว้าย
Focus on the battle. Get to safety. Exit stage left. Get ready. Here come the bad guys. I am ready to put on a show. I am healed. Down to 30 seconds.
ลูน่าสโนว์เปิดตีแล้ววะ ฝั่งมันนี่หว่า
Get that vehicle moving.
ไม่ได้มันดันยากมากเลย ผมไม่รู้จะดันไงเพราะว่ามันถึงนี่แล้วอะ
Deep freeze. Circle of life. The final 10 seconds. It's the grand finale. That one hurts.
That's the boost I needed.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
เฮ้ยเดี๋ยวฝั่งใครวะเนี่ยอ้อ
Well, you can't expect to win
ไม่เป็นไรเรา try hard กันแล้วโอเคก็เดี๋ยวเอาลงนี่แหละ มีภาษาอะไรวะเนี่ย ผมไม่เข้าใจภาษาจีน โอเคเดี๋ยวเราไปในส่วนของการจบคลิปนี้กันเลยดีกว่าไปโอเคก็จบกันแล้วสำหรับตัวละคร Mantis ที่เป็นสาย support นะครับก็เป็นตัวละครที่เล่นแนวหน้าแนวกลางแนวหน้าไม่ได้แล้วแนวหลังนะครับแนวกลางเพราะว่า skill ยิงปกติ Mantis เนี่ยมันเป็น hitscan นะครับก็ เร็วแรงแล้วก็ถ้า hit critical บ่อยๆเนี่ยจะได้รับการมอบลูกแก้วได้บ่อยขึ้นนะครับก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันก็ไปลองเล่นกันได้สำหรับ Mantis ในการเล่น heal เพราะว่ามันความยากแค่หนึ่งแต่ว่าผมรู้สึกว่า เราต้องใช้ skill play ในการยิงระดับหนึ่งนะก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายขนาดนั้นก็ไปลองเล่นได้สำหรับ Mantis ก็เราไปดูในตัวละครต่อจาก Mantis กันเลยดีกว่าเป็นตัวอะไรนั่นเป็นแท้งก็ เราไปดูในส่วนของตัวละครกันเราไปดูในส่วนของตัวละครต่อไปกันเลยดีกว่าว่าเป็นตัวอะไรก็ไปโอเคตัวละครต่อไปเนี่ยเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเพนนีพาร์เกอร์นะครับหรือว่าเด็กหญิงพลังหุ่นแมงมุมก็เดี๋ยวมาดูในตอนหน้าว่าเพนนีพาร์เกอร์เนี่ยจะเล่นยังไงก็แล้วมาเจอกันในตอนหน้าสำหรับอุ้ยเห็นนั่นแมงมุมนะแมงมุมนั่นคือแมงมุมที่อยู่ในหุ่นยนต์ของเพนนีนะครับก็เอาว่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของตอนหน้าว่าเพนนีพาร์เกอร์จะเล่นอย่างไรก็แล้วเจอกันในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ
From rats on up to riches, 15 minutes you can fly. Pretty blue lights along the way, help you right on by.